ในยุคโควิดที่แพร่ระบาดแบบนี้ เราต้องเรียนออนไลน์ ที่สำคัญเด็กๆจะต้องมีบัญชี Gmail เพื่อเข้าเรียนใน Google Classroom และเข้าสอบใน Google Classroom เด็กๆต้องสร้าง Gmail ค่ะ แต่ถ้าใครมีบัญชี Gmail ที่สร้างไว้อยู่แล้ว เรามาเรียนรู้วิธีการเข้า Google Classroom ค่ะ ซึ่งออกแบบไว้อย่างดีมากนะคะ
จะขอพูดถึงนักเรียนที่มีบัญชี Gmail ก่อนนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้า Google Classroom ไม่ได้ ให้ดูวิธีการสมัคร Gmail ก่อนเข้า Google Classroom นะคะ ถ้าเป็นหน้าจอในคอมพิวเตอร์ก็เข้ามาที่เว็บนะคะ google.co.th นะคะ เข้ามาแล้วก็มุมบนขวานะคะ มุมบนขวาจะมีปุ่มๆเยอะๆ แล้วกดเข้าไปก็เลือกคำว่า Classroom นะคะ จากนั้นก็กดคำว่าบวก กดเครื่องหมายบวกนะคะว่าแล้วก็กดเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะสำหรับเวลานักเรียนเข้ามานักเรียนจะเห็นหัวข้อ Stream เห็นหัวข้องาน งานที่ให้ในชั้นเรียน คุณครูจะเป็นผู้จัดระบบให้นักเรียนเรียนรู้ จัดใบงานให้จัดแหล่งเรียนรู้ให้เพิ่มเติมจากการเรียนใน Zoom นะคะ เพราะว่า Zoom เรียนในเวลาจำกัดนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีใบงาน ใบความรู้แนบให้นักเรียนใน Google Classroom นะคะ นักเรียนสามารถส่งงานทางนี้ได้เลยนะคะมาดูวิธีการสำหรับผู้ที่จะใช้ Google Classroom ในมือถือนะคะสำหรับผู้ที่จะใช้ Google Classroom ในมือถือนะคะ ให้มาลงแอปพลิเคชันใน Play Store นะคะ หาคำว่า Play Store ในมือถือนะคะ จากนั้นกดเข้าไปปุ๊บ ตรงคำว่าแว่นขยายเนี่ยนะคะ ให้กดคำว่า Classroom นะคะ หรือกดคำว่าพิมพ์คำว่า Google Classroom ก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นกดคำว่าติดตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่ากิจกรรมที่ครูสร้างใน Google Classroom เป็นสเต็ปเป็นลำดับนะคะ มีคำสั่งนะ มีงานให้นักเรียน มีแหล่งข้อมูลให้นักเรียนค้นเพื่อหาคำตอบประกอบการทำใบงาน แล้วก็มีแบบทดสอบนะคะ ถ้าคุณครูจัดระบบระเบียบดีๆนะคะ นักเรียนจะให้จำนวนดาวมากกว่านี้แน่นอนค่ะ มาดูนะคะ เมื่อเข้า Google Classroom มาแล้วติดตั้งเรียบร้อยนะคะ รอการติดตั้งก็จะมีสัญลักษณ์ประมาณนี้ขึ้น รอสักพักหนึ่งถ้าเน็ตเร็วก็จะติดตั้งเร็ว จากนั้นจะกดเปิดตรงนี้หรือจะออกไปหาปุ่ม Google Classroom ในหน้าจอโทรศัพท์นะคะ เมื่อลงติดตั้งเสร็จแล้วหา ถ้าไม่กดคำว่าเปิดเมื่อกี้นะคะ ถ้าเผลอออกไปก็ ตอนรอติดตั้งก็หาปุ่มคำว่า Classroom นะคะ ปุ่มหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า เริ่มใช้งาน กดคำว่าเริ่มใช้งาน ต่อจากนั้นแล้วก็ จะมีหน้าตาประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ก่อนจะมาถึงหน้าตาหน้านี้นะคะ ผู้เรียนจะต้องใส่ สังเกตนะคะ จะมีรูปของครูขึ้นมา เพราะก่อนจะมาถึงหน้านี้ครูใส่ อีเมลนะคะ จะมีกระพริบหน้าให้เติมอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเติมลงไป แล้วก็คลิก ถัดไปก็จะเติม password นะคะ สำหรับคนที่จำบัญชี Gmail ไม่ได้ ก็จะเข้า Google Classroom ไม่ได้ เดี๋ยวครูจะเปิดการเข้าใช้ให้ดูตอนท้ายสำหรับคนไม่มีบัญชี Gmail นะคะสำหรับใครที่จำบัญชีอีเมลหรือ Gmail ของตัวเองได้นะคะ ก็ใส่ password ผ่านเข้ามาได้นะคะ ก็จะเห็นหน้านี้ เมื่อเห็นหน้านี้ให้นักเรียนกดเครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อเข้าเรียนกับครูนะคะ เมื่อกดเครื่องหมายบวกปุ๊บนะคะ ให้เลือกคำว่า สำหรับสร้างชั้นเรียนนั้นไว้สำหรับครูให้นักเรียนกดเข้าร่วมชั้นเรียน จากนั้นให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ รหัส ของชั้นเรียนที่คุณครูส่งให้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือเฟซที่ส่งรหัสเข้าห้องเรียนให้ประมาณ 6-7 หลักนะคะ ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ถึงจะได้พบครูในห้องเรียนนะคะ ติดต่อสื่อสารในนั้นสะดวกมากค่ะ คุณพ่อกดรหัสเข้าห้องเรียนมาปุ๊บหน้าตาห้องเรียนก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นห้องเรียนเรียนเรื่องประเภทและประโยชน์ของสารอาหารนะคะ นักเรียนกดปุ่มเข้าไป ขอแนะนำนะคะว่าแถบล่างนี้จะมีหน้านี้คือหน้า stream ค่ะ คือรวมงานทั้งหมดนะ รวมถึงคำถาม <coughs> ต่างๆ ใครสงสัยถามมานะคะ กดเข้าไปในเมนูงาน ของชั้นเรียนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ <coughs> นะคะ ออกมานี่คือ หน้าตาของเมนูงานนะคะ ที่ครูจัดลำดับให้ สิ่งที่ครูให้ก็มี ใบงานกับแหล่งค้นงานนะคะ แล้วกดเข้าไปในใบงานปุ๊บนะคะ กดอีกรอบนึงกดเข้าไปในใบงานปุ๊บ ก็จะโชว์ลิงก์ นะ กดต่อมากดลิงก์เนี่ยค่ะ ที่มีขีดเส้นใต้นี่เขาเรียกว่าลิงก์ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นใบงานนะคะ นักเรียนโหลดเก็บไว้ในมือถือนะคะ ใครที่งงหรือสงสัยเวลาเห็นใบงาน ก็ย้อนกลับนะคะ ไปกดคำว่า ย้อนกลับไปกดคำว่า คำว่าแหล่งกำเนิดไม่ใช่แหล่งกำเนิดคำว่าแหล่งข้อมูลนะคะย้อนกลับหน้าที่ก่อนเข้ามาถึงงาน ใบงานนะ เข้ามาหน้าหัวข้อนี้ค่ะแล้วก็กดแหล่งค้นข้อมูลเพื่อค้นหาคำตอบเพื่อทำใบงานนะคะพอกดเข้ามาแหล่งค้นข้อมูลปุ๊บ นะ ก็จะกระพริบมาเป็นหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะแหล่งข้อมูลก็กดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็จะเข้ามาถึง ลิงก์นี้ก็จะเป็นลิงก์ไปหาใบความรู้นะคะเป็นลิงก์ที่คลิกเข้าไปก็เจอวิดีโอที่เกี่ยวกับในใบงานเลยแล้วให้นักเรียนทำถ้าเป็นครูสอนนะให้นักเรียนทำลงในสมุดบันทึก โจทย์ก็ไม่ยาวมากหรอกแล้วตอบลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะคะโอเคค่ะก็ มีเพียง สำหรับ อีกช่องทางหนึ่งนะถ้าเกิดว่า ไม่อยากพิมพ์ เข้าเรียน Google Classroom เมื่อกี้ที่ครูบอกว่า ก่อนเข้ามาต้องมีรหัสชั้นเรียนเนาะสำหรับคนที่ไม่อยากจดรหัสชั้นเรียนจากครูเพื่อพิมพ์เข้าก็สามารถ กดลิงก์นะ เนี่ยครูจะส่งลิงก์ไม่ว่าจะช่องทางเฟซหรือ LINE ครูส่งลิงก์ให้ปุ๊บนะคะนักเรียนกดที่ลิงก์ถ้านักเรียนลงแอป Google Classroom แล้วนะแล้วก็ลงชื่อบัญชี Gmail ไว้เรียบร้อยพอนักเรียนกดลิงก์ไปปุ๊บ ก็จะเด้งไป หน้าที่อยู่ในห้องเรียนพอดีนะคะ อย่างนี้เป็นลิงก์ข้อสอบปุ๊บ ถ้านักเรียนมีบัญชี Gmail อยู่แล้วมันก็จะเด้งไปที่ข้อสอบได้เลยแต่กรณีนี้ติดปัญหาคือมือถือนักเรียนยังไม่ลงชื่อใช้บัญชี Gmail ก็กดลงชื่อเข้าใช้นะคะพอกดลงชื่อเข้าใช้เสร็จปุ๊บ เช่นเดิมก็ลงทะเบียนไป นะคะสำหรับนักเรียนที่งงๆว่าตัวเองมีบัญชี Gmail หรือยังนะคะคุณครูก็จะแนะนำให้ กดไปที่คำว่า สร้าง มาดูวิดีโอนะคะสร้างบัญชี
วิธีเข้าไปทำข้อสอบนะคะ ตามลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้ ให้เติมอีเมลนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ก่อนถึงจะยอมให้สอบนะคะ สำหรับผู้ที่ มีนักเรียนหลายคนแจ้งมาว่าไม่รู้อีเมลนะคะตนเองแล้วเข้าไม่ได้ก็ให้กดสร้างบัญชีค่ะ สำหรับตัวเองค่ะ นะคะ จากนั้นนักเรียนก็กรอกชื่อนามสกุลนักเรียน จากนั้นแล้วก็ ชื่อ บัญชีอีเมลที่นักเรียนจะใช้นะคะที่อยู่ด้านหน้า @gmail.com โดยการตั้งชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ผสมกับตัวเลขค่ะ จากนั้นตั้งรหัสผ่านค่ะ รหัสผ่านเงื่อนไขคือต้องใช้อักขระ 8 ตัวขึ้นไปนะคะ โดยในรหัสผ่านจะต้องมีตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกันนะ จากนั้น ก็กดถัดไป นะคะ อ้าวแป๊บหนึ่งพอเราพิมพ์รายละเอียดเสร็จเรากดถัดไปนะคะ จากนั้นเราก็ต้องยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะว่าหมายเลขของเราจริงๆที่เอามาสมัครบัญชี Gmail เมื่อเราใส่เบอร์โทรเสร็จเราก็กดปุ่มถัดไป ถัดไป
ในขั้นที่นักเรียนใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วให้นักเรียนรอ SMS นะคะเข้ามายังมือถือของนักเรียน SMS นั้นจะเป็นเลขรหัสลับจาก Gmail นะคะเพื่อให้นักเรียนเอารหัสลับนั้นมากรอกลงในกรอบสี่เหลี่ยมตรงหน้าจอที่นักเรียนลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลา SMS เด้งมาให้นักเรียนจด รหัสลับไว้ในกระดาษก่อนก็ได้ นะคะหรือถ้าใครจำทันตอนที่ SMS เด้งเข้ามาที่โทรศัพท์รีบๆจำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณ6หลักนะคะ หรือกี่หลักเนี่ยนะ จำปุ๊บแล้วก็รีบกรอกใส่ช่องสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยันตัวตนว่านั่นคือเบอร์โทรศัพท์ของเราจริงๆก็เป็นอันลงทะเบียน Gmail เสร็จสิ้นนะคะแต่ถ้านักเรียนกรอกไปแล้วนักเรียนไม่เอารหัสลับมาเติม ก็ถือว่าสร้างบัญชียังไม่สำเร็จที่สำคัญคือเอาเบอร์ของใครเบอร์โทรศัพท์ลงไปแล้วปุ๊บต้องรอรับ SMS นะคะ ที่ส่งรหัสลับให้เราเพื่อมากรอกยังหน้า Gmail ที่เรากำลังสมัครนะคะก็ขอว่า คือปัญหาที่นักเรียนเข้า Google Classroom ไม่ได้ก็อาจจะเกิดจากบัญชี Gmail ไม่ถูกต้องนะคะหรือ log out จากบัญชี Gmail ไปแล้วพอเข้าใหม่จำ password ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะวิธีเข้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีเข้าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่กดคำว่าลืมนะคะ กดคำว่าลืม พอกดคำว่าลืม นะคะ เขาก็จะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนไว้ แล้ว มันก็จะเด้งขึ้นที่โทรศัพท์นั้นว่าคุณกำลังเปิดใช้ Google ใช่ไหมเราก็กดคำว่าใช่ก็เข้าได้สำเร็จคือบัญชี Gmail ทำอะไรได้หลายอย่างลงแอปพลิเคชันได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเกมดูหนังฟังเพลง TikTok ก็คือ บัญชี Gmail นี่แหละค่ะที่สมัครกับบริษัท Google นี่แหละค่ะสมัครบัญชีนี้ไว้สามารถทำ อะไร ได้หลายอย่างรวมถึงเข้าห้องเรียน Google Classroom ด้วยนะคะ ค่ะ